สวัสดีค่ะ ชื่อตาลนะคะ ตาลเป็นเจ้าของร้านวิเวียน ร้านทำผมอยู่ที่เอกมัยซอยสามนะคะ วันนี้ตาลจะมาแนะนำแฮร์พีชนะคะ แฮร์พีช Thailand เนี่ย คือ อันดับแรกที่ตาลได้รู้จักคือมีลูกค้าท่านหนึ่งเดินเข้ามาหาตาลนะคะ บอกว่าเออพี่อะไว้ผมมาห้าปีแล้วมันไม่ยาวสักที มันยังอยู่แค่นี้อยู่ที่เดิม คือแบบโคนผมก็ดำออกมาแล้วก็ต้องเติมสีอยู่เรื่อยๆแต่ห้าปีคือได้แค่นี้เองก็ไม่ยาวถึงก้น คือลูกค้ามีแบบความฝันว่าอยากจะผมยาวเหมือนดาราเหมือนวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากดูเซ็กซี่นะคะ ทีนี้ก็เลยแบบเขาบอกว่าเออพี่อะไปเจอเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะคะ ชื่อเว็บไซต์ แฮร์พีช Thailand ซึ่งเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาลก็เลยเอองั้นเดี๋ยวตาลเข้าไปดูให้เขาบอกว่าช่วยพี่ดูหน่อยเพราะพี่ไม่มีความรู้เรื่องผมนะคะ ถามว่าตาลเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เชื่อนะคะ คือแบบว่าเพราะว่าเราเราไม่มีความเชื่อว่ามันมีมันมีผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย คือเราโดนหลอกมาเยอะไง แต่ทีนี้พอแบบเรานัดเขามาดูผมปุ๊บ เราก็เฮ้ยผมสวยนะ เฮ้ยผมแบบเงาดูแบบดำมากเลยอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าเออผมโอเคแล้วมีน้ำหนักมาก แต่มันเจ๋งตรงอย่างหนึ่งคือแบบร้านเขาบอกว่าเขารับประกันเคลมคืนเงินในภายในสามวัน นี่คือความแบบที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ เรามีเวลาเหลือเฟือนะ ที่จะแบบว่าลองพิสูจน์ดูว่าผมเขาอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหม แต่ก็เลยตัดสินใจเลยว่าเออพี่ เอามาเลย วันนั้นก็เลยมาทำสีผมเลยนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าแท้จริงหรือเปล่านะคะ ก็เลยตัดสินใจเลยว่า อืม งั้นจะขุอยู่กับแฮร์พีชวันนั้น วันนั้นใช้เวลาในการทำสี เจ็ดชั่วโมงกับแฮร์พีชนะคะ คือตันใช้เวลากับกับแฮร์พีชเนี่ยเพื่อเพราะอยากรู้หนึ่งว่าเป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมสองลูกค้าให้โจทย์ว่าต้องทำสีให้เหมือนผมฉันนะ คือเป็นสีหม่นเทาหม่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย ทำไปเจ็ดชั่วโมงผลออกมาโห ดีมาก คือมัน perfect ผมแบบเจ๋งมาก คือผมแบบแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันมันมีจริงด้วยหรออะไรเงี้ย คือแบบเรารู้สึกว่าคือคนโดนหลอกมาเยอะอะค่ะ คือมีความรู้สึกว่ามันมันมันแบบเหมือนมีอคติอยู่ แต่พอแบบเจอแบบนี้โหประทับใจมากๆ คือแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลย แล้วก็ทำสีออกมาสีแบบเงา แล้วก็พอทำแล้วคุณภาพผมยังดีอยู่ไม่แห้งเสียนะคะ นี่คือสิ่งที่แบบตันรู้สึกว่าคือต้องแนะนำให้เพื่อนๆอ่ะใช้ ใครที่แบบใช้แฮร์พีชที่แบบผสมไหม หรือว่าใช้แฮร์พีชที่เป็นแบบไหมแท้ๆอย่างเงี้ย คือตันขอแนะนำเลยว่าตัวนี้เจ๋งมาก คือมันคุ้มค่ากับราคาจริงๆ แล้วก็คือสภาพผมแบบใช้ตันว่าสองปีได้สามปี คือถ้าดูแลดีๆนะคะ คือผมเขาสวยมากๆ แล้วก็คือพอทำสีแล้ว มันคงคุณภาพไว้อยู่ คือผมไม่แห้งเสียเลย นี่คือสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ตาลก็เลยรู้สึกว่า เออ แฮร์พีช Thailand เนี่ยเขาแบบเขาไม่ได้โม้นะ คือเขาพูดจริงอ่ะ คือมันแบบมันของจริงจริงๆ คือเราแบบรู้สึกว่าเขาแบบจริงใจกับลูกค้า ก็ก็ตาลก็เลยก็เลยคิดว่าอืมของเขาอ่ะมันมันมันตอบโจทย์กับลูกค้าได้เยอะมากหนึ่งคือลูกค้าต้องการความยาวแค่ไหน ความหนาแค่ไหน เขาก็จะทำตามตามสั่งของลูกค้าได้เลยนะคะ นี่คือคือข้อดีของเขา ค่ะ ก็ผมนะคะ ผมของเขาก็จะมีตั้งแต่ สิบ นิ้ว ความยาว สิบ นิ้วถึง ยี่สิบหก นิ้วนะคะ คือดูได้เลยนะคะว่าผมเขามีน้ำหนักมากๆ ถ้าสาวๆต้องการผมยาวปะบ่าประมาณของตาลนะคะ ตาลสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ถ้าตาลต้องการผมยาวปะบ่าตาลก็จะเลือกไซส์นี้นะคะ ไซส์ สิบสอง จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ สำหรับสาวๆที่อยากได้ผมที่แบบให้ยาวถึงแบบประมาณเสื้อในนะคะ กลางหลังนิดนึงนะคะ ตาลก็จะเลือกประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ ตาลสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดก็จะใช้ผมประมาณนี้ ตาลว่ากำลังดีสำหรับแบบสาวๆที่ไม่ต้องการแบบให้ยาวเกินไปจะอยู่ประมาณเสื้อในนะคะกำลังดีค่ะ สำหรับสาวๆที่อยากได้ผมยาวดูเซ็กซี่ถึงแบบประมาณก้นนะคะ ก็จะต้องเป็นไซส์ยี่สิบสองนะคะสำหรับสาวๆที่แบบไม่ได้สูงเกินไป ตาลสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะ ตาลก็จะเลือกเป็นไซส์นี้นะคะ ไซส์ยี่สิบสองนะคะ นี่ ดูเซ็กซี่พอม้วนก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ส่วนการเย็บของเขานะคะ ก็จะเป็นเย็บแบบชิ้นเดียวนะคะ คือบอกได้เลยว่าฝีมือปานีตมาก คือแบบทำไมแบบละเอียดได้ขนาดนี้ คือแบบ คือตอนที่ตาลแบบฟอกสีนะคะ ไม่มีหลุดเลย คือแบบหืมผมแบบฝีมือการเย็บนี่แบบสุดยอด <laughs> คือแบบเห็นไหมคะ เป็นแบบชิ้นเดียว ผมเงาปานีตสุดๆ เย็บสามชิ้นนะคะ เย็บสามชิ้นก็ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม สวยมากๆ จะมีรอนนิดนึง เนี่ยค่ะ เย็บสามชิ้น ผมรอนก็สวยมากเลยค่ะ ดูแบบธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ มันมีข้อดีแตกต่างกับเย็บชิ้นเดียวยังไงนะคะ คือมันดีสำหรับสาวๆที่แบบเนี่ยนะคะ ตาลขอแกะให้ดู คือ สาวๆที่แบบมีปัญหาผมบางหรือว่าแบบคือกรณีแบบใช้ชิ้นเดียวแล้วมันไม่เนียนนะคะ ตรงนี้มันจะตอบโจทย์ คือเราสามารถเสียบไปตรงนี้ มันจะเชื่อมกันนะคะ คือผมเย็บชิ้นเดียว มันบางทีถ้าเราใช้ชิ้นเดียว มันจะอาจจะไม่เชื่อมกับด้านหน้า ตัวนี้มันจะมีประโยชน์เวลาแบบเราต้องการให้แบบเนียนสุดๆนะคะ ก็เสียบไปด้านข้างนี้ค่ะ อย่างผมตาลนะคะ ผมตาลตรงข้างๆเนี่ยจะสั้นนิดนึง ถ้าตาลต้องใช้ เอ่อ ยี่สิบสอง นิ้ว ตรงนี้มันก็จะไม่มีเนื้อผมนะคะ เพราะฉะนั้นตาลจะต้องใช้สามชิ้น ก็คือเพื่อจะมาติดตรงนี้ เพื่อความเนียน มันก็จะไล่กัน คือไม่มีไม่มีทางรู้เลยว่าเราใส่แฮร์พีชนะคะ นี่คือความแตกต่างของสามชิ้นนะคะ คือมันจะเพิ่มความเนียน แล้วก็กรณีผมบางอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มให้มี volume มากขึ้นนะคะ คือตาลจะมาสอนเทคนิคการติดแฮร์พีชยังไงให้ดูเนียนนะคะ คืออันดับแรกคือผมตาลเนี่ยเป็นคนผมหนา และผมตาลอยู่ระดับนี้นะคะ แต่วันนี้ตาลจะใช้แฮร์พีชแบบสามชิ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ตาลก็จะรวบผมครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ คือผมตาลเป็นคนผมหนามากๆนะคะ ประมาณสี่เท่าของของคนอื่นเลยก็ว่าได้ ตาลจะใช้แฮร์พีชตัวนี้ยาว ยี่สิบสอง นิ้วแล้วก็ สองร้อย กรัมนะคะ เพื่อให้ balance กับผมตาล เพราะผมตาลหนามากนะคะ แล้วก็ตรงนี้ของตาลสั้น ตาลต้องการความยาวประมาณเอวนะคะ ประมาณกลางหลังไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องใช้สามชิ้นเพื่อให้เชื่อมกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ รวบผมค่อนข้างหนาใช้กิ๊บไม่ติดติดไม่อยู่นะคะ <laughs> นี่ทำสีมาแล้ว สวยไหมคะ ผมนุ่มเงาอยู่เลยอะ แล้วก็เปิดกิ๊บนะคะ คือสะดวกมากๆเลย นี่นะคะ คือวิธีการติดเนี่ยเพื่อให้ให้แบบติดแน่นเราต้องแบบติดให้ชิดโคนให้มากที่สุดนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้แบบแน่นๆหน่อยก็บิดผมเรานิดนึง แต่ว่าผมตาลแบบผมหนามากติดยังไงก็อยู่ อย่างนี้นะคะ ให้กลางศีรษะนี่ แล้วก็แบบชิดๆโคนไว้ นี่แค่นี้นะคะ แล้วก็ชิ้นหนึ่งนะคะ นี่ ชิ้นเล็กนะคะ เป็นชิ้นเล็ก เปิดคลิปนะคะ ก็ติดลงไป นี่ชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นเล็กอีกชิ้นหนึ่งคืออันนี้มันจะดีตรงที่ว่ามันทำให้แบบดูเนียนมากขึ้นนะคะ คือผมตาลตรงเนี้ยตรงด้านข้างเนี่ยมันสั้น เพราะฉะนั้นคือตาลใช้แบบแฮร์พีชตัวที่แบบผมยาว ไม่งั้นถ้าเกิดว่าไม่ใช้สามชิ้นเนี่ยมันจะดูไม่เนียนนะคะ นี่พอปล่อยผม นี่นะคะ ว้าว ฉันผมยาวแล้ว เซ็กซี่เลย เนี่ยถ้าเกิดว่าผมตาลม้วนนะคะแทบจะไม่รู้เลยนะคะว่าใส่แฮร์พีชอยู่ เพราะผมตาลมันแบบตรงมาก ปลายมันทื่อๆนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ค่อยชอบผมตรงเท่าไหร่ ส่วนมากตาลใส่แฮร์พีชตาลก็จะม้วนปลายนิดนึงให้ดูเซ็กซี่ วุ้นเส้นก็วุ้นเส้นนะคะ สวยไหมคะ เห็นไหมคะ ดูเนียน แล้วผมมีน้ำหนักมาก ผมมีน้ำหนักมากๆ ชอบมาก คือแบบ คือถ้าถ้าใส่แฮร์พีชก็จะนั่งลูบผมทั้งวันนะคะ <laughs> ชอบมากๆเลยค่ะ คือผมนุ่มกว่าผมตาลอีก แฮร์พีชแบบผมนุ่มมากประทับใจมากๆนะคะ เห็นไหมคะ ตาลก็ปล่อยผม ดูแบบหัวทุยมากนะคะ แล้วก็ฉีดสเปรย์ ค่ะเรื่องสีก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ดูแบบแฮร์พีชดู balance กับผมจริงของเรา แล้วก็ดูเงาดูแบบรักษาคุณภาพของผมนะคะ คือลงทุนนิดนึงนะคะในการทำสีไม่ใช่ว่าพอเราได้แฮร์พีชมาแล้วเราไปทำสีที่แบบใช้ผลิตภัณฑ์ไม่ดี หรือว่าไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการผสมสีในการ ทำยังไงให้สีอะ balance กัน แล้วก็คงความเงา เพราะฉะนั้นตันแนะนำเลยนะคะว่าคือ ถ้าไปทำสีที่แบบถูกๆผมเนี่ยสระมาเป็นฝอยขัดหม้อแน่นอน คือแฮร์พีชสวยๆของเราเนี่ยกลายเป็นว่าคือเราเสียเงินฟรีๆนะคะ คือสีผมเนี่ยถามว่าใครๆก็ทำได้ แต่ว่าจะทำสีเนี่ยให้มันดูเสมอแล้วก็ดูเงาได้ยังไง คือตาลเนี่ยเป็นช่างมา สิบห้า ปี คืออาศัยประสบการณ์นะคะ เทคนิคการผสมสี เทคนิคการทำยังไงให้ผมอ่ะยังรักษาความเงาความนุ่มอยู่ นี่คือสิ่งที่ อ่ามันมันไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้ มันต้องอาศัยประสบการณ์ที่เราสะสมมา และ เราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มัน high-end มากๆ เพื่อรักษาคุณภาพของแฮร์พีชนะคะ คือถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดหรือว่าเพื่อนๆท่านใดแบบสนใจ อยากจะแบบทำแฮร์พีชทำสีอะไรเงี้ย ก็ให้นึกถึงตาลมาปรึกษาตาลได้นะคะ เพราะว่าตาลก็คิดว่าตาลเป็นเพื่อนเป็นเป็นญาติสนิทนะคะ ตาลพร้อมให้คำแนะนำเรื่องสีได้ทุกทุกอย่างเลยค่ะ เรื่องการเดินทางมาที่ร้านนะคะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เพราะว่าร้านของตาลอยู่ใจกลางเมืองนะคะ อยู่เอกมัยซอยสาม บี ที เอส นะคะ ก็ยิ่งง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ลงสถานีเอกมัย แล้วถ้าเกิดว่าก็จะต่อรถมอไซค์หรือว่ารถสองแถวก็ได้เข้ามาแบบนิดเดียว ร้านของตาลอยู่ในอาคารโมเดิร์นทาวน์นะคะ ขึ้นมาชั้นสองก็จะเจอร้านตาลอยู่ร้านเดียวเลยนะคะ ร้านชื่อวิเวียนนะคะ ร้านจะเป็นโทนสีเหลืองๆขาวนะคะ ค่ะ วันนี้ตาลก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวตาลมาแนะนำเทคนิคพิเศษต่างๆ ที่ทำติดยังไงให้ดูเนียนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย